ความสุขนะไม่ให้มีความทุกข์เกิดขึ้นนะในการประพฤติปฏิบัติธรรม ตามหลัก คำสอนขององค์พระศาสดา นะคน เราถ้าไม่ทุกข์นะทุกข์เล็กน้อยๆอาจจะทนได้นะ ถือว่ายังไม่ทุกข์ แต่ถ้ามันทุกข์มากนะทุกข์จนเกิด เป็นคิดว่าตัวเองสร้างบาปสร้างกรรมอะไรมานะที่จริงทุกอย่าง ไม่ว่า นะทุกข์หรือบาปกรรมก็เกิดจากการกระทำของเรา ทั้งนั้นนะ บางครั้งเราก็ ยัง นะไม่เท่าทันนะ กับอารมณ์ของตัวเองนะทำไปด้วย นะไม่ทันได้คิดพิจารณาให้ดีนะ ก็เลยขาดสติรอบคอบไปหน่อยขาดกำลังของสติ เราก็เลยกลับมาเป็นความไม่สบายกายสบายใจ หรือความทุกข์หรือเป็นบาปเป็นกรรมก็ดีนะ การศึกษาธรรมะหรือการปฏิบัติธรรม ให้พิจารณาเหตุแห่งทุกข์นะ ที่มาของทุกข์ที่มาของเป็นเวรเป็นกรรม นะตามคำสอน เหตุแห่งทุกข์ก็คืออารมณ์นะที่ทำให้เราสร้าง ด้วยอารมณ์ขึ้นมา เราก็เลยมีเหตุแห่งทุกข์นะ ที่จริง ทุกครั้งที่พูดนะเรื่องอารมณ์โกรธโลภหลงพวกนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งนั้น นะถ้าเราให้มันปล่อยให้ อารมณ์เหล่านี้ทำงาน นำชีวิตเรานะสุดท้าย เราก็กลับมาอยู่ในความทุกข์นะไม่สบายกายไม่สบายใจ นะหรือบางคนก็นะเจ็บป่วยไปนะมีเป็นเวรเป็นกรรม นะทุกอย่างแก้ไขด้วยธรรมะนะด้วยการมีสติ ไม่ให้อารมณ์เหล่านี้นำ ให้เราใช้ชีวิตแบบคนขาดสติ นะ การประพฤติปฏิบัติธรรม ก็เพื่อหวัง สิ่งความสุขนะทั้งกายทั้งใจหรือเขาเรียกว่าทางโลกและทางธรรม นะ แต่จะทำได้นั้นนะต้องการฝึกฝนนะของการพิจารณา นะด้วยใจที่ สงบก่อนนะมีจิตใจที่สงบ แล้วก็พิจารณา การกระทำ ที่กายทำไป แล้วก็พิจารณา ทำโดยอารมณ์ ขาดสติ อย่างรอบคอบนะขาดสติ ทำไปก่อนแล้วค่อยคิดนะสุดท้ายก็ จะส่งผลมาหาเรา นะการที่เรา มาประพฤติปฏิบัติธรรม ก็เพื่อมาสำรวจ การกระทำของเราที่ผ่านมานะบางคน ไม่เคยได้สำรวจ นะเพราะมันลืมไปนะเวลามันสนุกมันก็ลืมไป นะได้สนุกแล้ว ได้รู้สึกว่านะมันมีความ เต็มใจของกิเลสขึ้นมานะกิเลสมันก็โตขึ้นร่าเริงขึ้น มันก็ดีใจตามภาษากิเลส นะสุดท้ายมันก็ทำมาให้เรา ไม่สบายใจและก็ไม่สบายกาย นั่นคือกิเลสอารมณ์พาไป นะแต่เราเมื่อมาปฏิบัติธรรมดูว่า อารมณ์เราโกรธโลภหลงมันมากไปเราก็ไว้กัดเกลามันเสียบ้างนะ อย่าให้มันโตเกินนะพอมันโตแล้วมันก็จะดึงเราไป นะไม่กลัวนะตอนสนุกนี่ไม่กลัวอะไรนะ ได้กินได้เที่ยวได้เล่นนะ สนุกเพลิดเพลินนะพอ สุดท้ายมันก็เวลามันพลาดพลั้ง ก็กลายเป็นทุกข์กลายเป็นกรรม บางคนกรรมจาก การกระทำสัตว์บ้างนะถ้าแยกแยะกรรมก็มี ไปหลายแผนกเหมือนกันนะโดยกระทำของเราทั้งนั้น ตอนใหม่ๆมันหนักกรรมเล็กน้อยเราอาจจะไม่ส่งผล แต่เราทำทุกวัน หรือ ไม่ทุกวันก็ทำ เก็บสะสมเหมือนเรา สะสมเงินเหมือนกัน บางครั้งชาตินี้ยังไม่ได้รับนะแต่มันไปรับตอน ได้จากโลกนี้ไปนะคือจิตวิญญาณจิตใจของเรา นะถูกเจ้ากรรมนายเวร หรือบางคนได้รับ ตอนปัจจุบันนี้เลยตอนมีชีวิตอยู่ก็มีเพราะกรรมมันหนักหนักก็คือการ เราสะสมมากขึ้นมากขึ้นนะแต่ขาดบุญ ขาดการให้อภัย ขาดการให้ยกเว้นจากการทำร้ายสัตว์ก็ดีทำร้ายผู้อื่นก็ดีนี่คือการให้นะ บางคนไม่เคยให้ชีวิตนะไม่เคยให้อภัย นะก็เลยการให้ไม่ใช่ว่าให้ปัจจัยอย่างเดียวให้ โอกาสให้ชีวิต นะให้อภัยนะบางคนไม่มีเลยนะมันก็การสะสมกรรม นะ บางคนก็เจ็บป่วยร่างกายบ้างนะที่มองเห็นได้ เกิดจากกรรมการกระทำของเราทั้งนั้น นะเพราะธรรมะข้อปฏิบัติเรา ไม่ละเอียดพอไม่ลึกซึ้งพอ เราก็เลยจะช่างมันนะยังไม่เป็นไร นะช่างมัน แต่เมื่อมันเต็ม นะมันเต็มกระปุกหรือมันเต็มน้ำหนักมันก็ส่งผลอานุภาพ ก็เหมือนกับบุญเหมือนกัน ถ้าสะสมมามากขึ้นมันก็อนุภาพของบุญก็มาก กรรมก็เหมือนกันถ้าสะสมกรรมมากอานุภาพของกรรมก็มาก นะทุกอย่างยุติธรรมนะไม่มีการ เขาเรียกไม่มีการ นะ ไม่ซื่อตรงนะทุกอย่างซื่อตรงต่อการกระทำ แม้แต่ความซื่อตรงของเราในคำพูด ซื่อตรงต่อใจซื่อตรงต่อธรรม ก็เป็นเรื่องสำคัญ นะเพราะว่า ถ้าเราไม่ซื่อตรงต่อธรรม เราก็จะหาความจริงใจความสำเร็จนะความถูกต้องได้ยากเหมือนกัน นะทุกอย่างมันส่งผลหมดนะถ้าเราพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ นะ เราก็ต้องระวังนะอย่าประมาทกับชีวิตนะไม่ว่าเรื่องอะไร นะเพราะมันสะสมหมดนะมันเก็บหมดนะบุญก็เก็บกรรมก็เก็บ นะทุกคนชอบแต่บุญ นะเวลาบุญและสะสมแต่เวลาทำผิด ลืมมันไม่ลืมนะความจริงคือความซื่อตรง เราต้อง ซื่อตรงต่อตนเองถึงไม่มีใครรู้ใครเห็นนะบางคนเป็นคนดื้อต่อพ่อแม่ นะไม่เชื่อฟังไม่ตั้งใจเรียน เราก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงาน นะทุกอย่าง ล้วนแต่เป็นจากการกระทำของเราทั้งนั้น นะบางคนวาจาชอบว่าคนอื่น นะไม่ดีชอบเอาคนนู้นคนนี้มาพูดอันนี้ก็เป็นกรรมวาจานะเราก็จะขาดความศรัทธาจากคนอื่น นะทุกอย่างถ้าเราแยกแยะเป็นหน้าเป็นหน้าของกรรมของแต่ละคนอย่างละเอียดลึกซึ้งนะ มันก็เกิดขึ้นได้หมด เราจึงระวังนะ การปฏิบัติธรรมเพื่อพิจารณาและก็ยับยั้งวาจาก็ดี ยับยั้งกายก็ดีนะ คือการกระทำและสุดท้ายที่อยู่ข้างในใจของเรา นะแม้แต่คิดไม่ดี นะก็พยายามให้รู้ทันและอย่าทำอย่าพูดในสิ่งที่ทำไม่ดีคิดไม่ดี นะเพราะมันสะสมหมดเลยนะ เหมือนเรา เก็บไว้ทีละเล็กทีละน้อยนะความดีก็เหมือนกัน แต่ถ้าสองอย่างนี้มันยังประคองอยู่ได้ กรรมมันอาจจะเข้ามาไม่ถึงเรา นะทุกอย่างข้อระวังนะการประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้เราพิจารณาอย่างละเอียด นะก็คือดูใจ พิจารณาทบทวนวันนี้เราได้ไปพูดว่าใครบ้าง ได้ไปทำอะไรนะไปทำร้ายสัตว์ให้เจ็บปวดด้วยการใช้ไม้ตีหรือเปล่า นะนี่คือการพิจารณากรรมทีละเล็กทีละน้อย ครั้งแรกมันไม่เป็นไรนะตีมันไม่เป็นไร เรายังไม่ได้เจ็บแต่พอ หลายครั้งเฒ่าแก่ชราขึ้นมา ถ้ามันอานุภาพมันมากขึ้นนะ บุญเราน้อยลง กรรมมันก็ส่งถึงตัวเราได้เหมือนกันนะใครไม่เชื่อกรรมก็ลองทำดู นะใครไม่เชื่อบุญก็ลองทำดู นะผลทุกอย่างเกิดจากการกระทำ ของตัวเราเองทั้งนั้นนะ จึงระวังให้ดีนะ เพราะถึงเหตุถึงเวลา และมันจะทำอะไรไม่ทันแก้ไขไม่ทัน นะเรา ก็เลยต้องเจ็บปวดมากทรมานมาก เมื่อถึงตอนนั้น จะเรียกร้องอะไรจากใครได้นะ เพราะตอนที่เรา มีโอกาส มีเวลาได้พิจารณา เพื่อสร้างเสริมสติปัญญา ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ในการรักษาศีล ในการอยู่ในคุณธรรม เราไม่ทำ นะเมื่อถึงจุดหนึ่ง มันเกิดขึ้นนะ เรา ก็ต้องชดใช้ไปเป็นธรรมดา นะของทุกคนนะแน่แท้นะไม่ต้องสงสัย มีหนี้ก็ใช้หนี้นะมีเงินก็ได้ใช้เงิน นะมีกรรมก็ได้ใช้กรรม มีบุญก็ได้ใช้บุญ นะ ทุกคนยุติธรรมกันหมดนะ เพราะทุกวันนี้ เราก็รู้ว่านะทำดีได้ดีนะทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี คนขยันก็มีงานมีเงิน คนขี้เกียจก็ลำบากยากจนนะ คนที่บางคน ทำงานนะทำทั้งวัน นะแต่ไม่เคยได้รู้จักแบ่งปันไม่เคยรู้จัก มีจิตใจเผื่อแผ่นี่จิตใจคับแคบทำอย่างไรก็ไม่เห็น ว่าจะมีขึ้นนะอยู่เท่าเดิมมาตั้งแต่กี่ปีกี่ปี ทำแล้วเก็บไว้นะบางคนไม่ใช้ไม่จ่ายเก็บไว้ เก็บไว้ ให้อะไรก็ไม่รู้นะตัวเองก็ลำบาก นะก็มีเหมือนกันนะแต่ละคน โลกใบนี้ก็น่าดูเหลือเกินนะมี สารพัด นะแต่ละจิตแต่ละใจแต่ละคนคิดแตกต่างกันไป นะเขาเหมือนนั่งดู ละครนะของแต่ละคนที่เขาตกอยู่ นะชีวิตในความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ในความเป็น นะของแต่ละดวงจิตแต่ละคน บางคนก็ หาได้เยอะเก็บไว้นะ แอบไว้บ้างนะไม่ซื่อตรงบ้างสุดท้ายก็มาโดนเขาหลอกไปบ้าง นะเขามีเหมือนกันอันนี้คือผลของกรรมทั้งนั้น บางคนโลภอยากได้มากนะไปออกดอกออกผล เกินกำไรเกินสุดท้ายเขาก็เอาทั้งต้นทั้งดอก ไม่ได้กลับมานะเพราะความโลภอีกเหมือนกัน นะมันเกิดขึ้นได้หมดเลย นะ เป็นผลของการกระทำทั้งนั้นนะแต่ เราก็ไม่ยอมรับความจริง นะทุกคนจะปิดตาข้างหนึ่งนะของตัวเองจะไม่มอง จะมองของคนอื่น นะตัวเองจะมองได้ยากนะต้องวางใจกลางๆแล้วก็พิจารณาสิ่งดีสิ่งไม่ดีนะสิ่งนี้เป็นอย่างนี้ของเรา เมื่อเรากำลังนะแยกกอง ของเราออกมากองดีกองไม่ดี กองเห็นแก่ตัว กองอะไรเขาว่ากันไปนะพยายามแยกให้ได้ นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม เมื่อเราเข้าใจธรรมก็รู้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะของมันได้มา หายไปได้ ถ้าเราเข้าใจธรรมเราก็จะไม่ทุกข์จิตเราก็จะไม่ทุกข์ การปฏิบัติธรรมเพื่อมาอยู่จุดนี้นี่เองนะมันจะมี ได้มันก็หายได้ นะจากไปได้ แม้แต่ร่างกายของเราก็เหมือนกัน แม้แต่สิ่งของก็เหมือนกัน แต่บางคนพอสิ่งของหายไปนะ เขาไม่ยอมรับนะ หรือเขาหลอกไปบ้างหรือเขาโกงไปบ้าง ก็อยากได้กลับนะ ก็ถ้าเข้าใจธรรมะเขารู้ว่า บางทีเขาก็โกงไปเราเคยโกงเขามาบ้าง หรือเราโง่ให้เขาโกงบ้าง ก็แค่นี้เองชีวิต นะก็ตั้งสติ นะปฏิบัติธรรมเสริมปัญญาให้ตัวเองให้ได้ จะได้เข้าใจว่าเกิดมาทำอะไร นะเกิดมาให้รู้ว่า นะเกิดมาแล้ว ก็ต้องจากไป แล้วก็ดับไปจะดับไปอย่างไร ของผู้มีสติปัญญา จะมีแสงสว่างอย่างไรนะจะได้ไม่เสียชาติเกิด แล้วก็ไม่ได้ ทุกข์ใจอยู่นะแม้แต่ของที่มีเขาหลอกไปก็จะไม่ทุกข์นะ เพราะเข้าใจ ธรรมะอันจริงๆเข้าใจว่าปฏิบัติเพื่อให้รู้สิ่งนี้แหละจริงๆไม่ใช่แต่ปฏิบัติเพื่อให้ยึดนะว่ามีบุญมากจะต้องมีมากมีของมาก นะเพราะ พอหายจากไปแล้ว นะก็ยอมรับไม่ได้ นะแต่จริงแล้วคนเราเมื่อถึงเวลา ทุกอย่างมันก็จากเราไปหมดนะไม่เหลืออะไรเลย เหลือแค่ ความรู้สึกตัวของเราและความเข้าใจความเป็นจริงของสภาพ ธรรมะที่เรามาศึกษานะคือธรรมชาตินี่เอง แต่เราอยากฝืนมัน นะอยากให้มันอยู่ ก็เลย ไม่เข้าใจธรรมะเสียทีนะไม่เข้าใจธรรมชาติ นะอยากให้มันเป็นอย่างนั้น นะบางคนสร้างบุญมาก ต้องให้ได้อย่างนั้นนะสร้างบุญมาแต่ละครั้งต้องให้ได้อย่างนี้ ธรรมะก็คือการ ไม่มีอะไรนะเข้าใจว่าทุก เมื่อถึงจุดหนึ่ง ร่างกายเราก็หายนะเมื่อหายแล้วทำใจได้ มีสติเกิดขึ้น นะรวบรวมเป็นกำลัง เราก็จะเข้าใจ ก็จะไม่ทุกข์นะ นั่นก็คือสภาพของธรรมะ อันแท้จริงนะความเป็นสติรู้ตัวอยู่ตลอด นะเดี๋ยวเรา จะไม่แจกแจงนะเรื่องของกรรมเรื่องของทุกข์เรื่องของบาปให้แต่ละคนไปพิจารณาเอาเองนะคำไกลก็คำมัน อยากพ้นกรรมก็พิจารณาอย่าไปทำในสิ่งที่มันไม่ดี นะ ให้เชื่อมั่นในการกระทำของเรา แล้วเราก็จะ ถูกต้องนำเดินชีวิตไปสู่ความสุขนะทั้งกายและใจ เดี๋ยวจะพักเสียงนะ